ใต้โต๊ะทำงานเขาเอามาทำซีรีส์แล้วค่ะทุกคนกับใต้โต๊ะทำงาน theseries สุดจัดบริษัทป่วน ป่วนจริง ก้อยดรีมแล้วก็นัตตี้นะคะ ก็คือเอาอยู่มากทุกคน แล้วบริษัทป่วนจริงป่วนแบบป่วนแบบหัวจะปวดมากอะแต่ประเด็นที่มันตลกอะเพราะว่ามันมีเรื่องราวแบบเนี้ยเกิดขึ้นในออฟฟิศในชีวิตจริง หรือว่าในที่ทำงานในชีวิตจริง พอมาเจออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าเออมันขำอะมันเสียดสีมันวุ่นวาย เรื่องราวของเฟยค่ะ หรือว่าก้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นครีเอทีฟหน้าใหม่ ซึ่งเข้ามาทำงานในบริษัทโฆษณาอย่าง Beef Here Bangkok ได้แบบไม่กี่วันเองทุกคน บอสหรือว่าพี่โอ๊ตเนี่ยก็ประกาศจะลดพนักงานค่ะ เพราะว่าบริษัทแม่เนี่ยคือกำลังจะเจ๊งแล้วอะเพราะว่าบอสเนี่ยประกาศไว้แล้วนะคะว่าใครที่มี performance ที่ต่ำที่สุดหรือว่าหาลูกค้ามาเข้าบริษัทได้แบบน้อยที่สุดเนี่ยก็จะโดนไล่ออก สาวเก่งอย่างเฟยเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันเพิ่งเข้ามาทำงานเองฉันจะโดนไล่ออกไม่ได้ เธอก็เลยต้องจัดการกับความท้าทายนี้ค่ะ ทั้งความท้าทายที่ต้องเจอกับลูกค้าที่แบบแต่ละคนคือหัวจะปวดมาก กับเพื่อนที่ทำงานที่ก็แบบแข่งแย่งชิงดีกันสุดๆ เพราะว่ามันแลกมาด้วยตำแหน่งงานที่อยู่ในบริษัทค่ะซิทคอมสามารถดูได้ในวันอาทิตย์นะคะทุกคน5ทุ่ม15นาทีทางช่องวัน 31 ค่ะ ใครอยากดูย้อนหลังนะคะ ก็ดูได้วันอาทิตย์เหมือนกันค่ะเที่ยงคืน 15 นาทีนะคะทาง AIS Play เลย